สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้วไทยไม่ทน ค้านคำสั่งศบค ซัดประยุทธ์ หนักแผ่นดิน-เอาแต่ได้ ยัน ชุมนุม 3 กรกฎาคม ไม่เปลี่ยนแปลง กลุ่มไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ยื่นหนังสือเรียกร้องนายกรัฐมนตรี สะท้อนความทุกข์ร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากประกาศฉบับล่าสุด เพราะเห็นว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาโควิดระบาดร้ายแรงได้ ยืนยันจะเดินหน้าขับไล่พลเอกประยุทธ์ต่อ ลาออกได้แล้วนะจ๊ะ อยู่ไปหนักแผ่นดิน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจตุพร พรหมพันธุ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ หรือนปช.พร้อมด้วยแกนนำกลุ่มไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้เดินทางมายังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ เพื่ออ่านคำประกาศความทุกข์ร้อนของประชาชน เรียกร้องพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลาออกจากตำแหน่ง โดยก่อนที่ตัวแทนจะรับหนังสือได้มีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์จากกลุ่มนักศึกษารามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย สะท้อนความทุกข์ร้อนของประชาชน โดยนายสมภาสนิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับยื่นหนังสือนายไทกร พลสุวรรณ อดีตแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ แกนนำอีสานกู้ชาติ ตัวแทนกลุ่มไทยไม่ทน ได้อ่านคำประกาศโดยระบุว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง ขณะที่เศรษฐกิจฝืดเคือง คนไทยตกงานและฆ่าตัวตายรายวัน ท่ามกลางน้ำตาและความทุกข์ยากของประชาชนจำนวนมาก แต่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และพวกกลับยืนหัวเราะร่าอยู่ในทำเนียบรัฐบาล มาตรการของรัฐบาลและประกาศศบค.ฉบับที่ 25 นั้นไม่เคยเห็นหัวประชาชนและไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดระบาดร้ายแรงได้เลย พาหะที่สำคัญของโคโรนาไวรัสน่าจะเป็นหัวใจที่มืดบอดของพลเอกประยุทธ์ที่แม้แต่ใช้ยาบำรุงคืออำนาจพิเศษตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่สามารถนำพาประเทศฝ่าข้ามสถานการณ์วิกฤตไปได้เลย นายไทกรกล่าวต่อว่าตลอด 2 ปีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์และพวกประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าพลเอกประยุทธ์สร้างระบบเผด็จการรัฐสภาและตระบัดสัตย์ไม่สนใจชีวิตและความตายของพี่น้องประชาชนทำธุรกิจเงินผันประชารัฐเอื้อประโยชน์ให้เจ้าสัวและมหาเศรษฐีพวกพ้องประกาศใช้อำนาจฉุกเฉินบังคับปกครองพี่น้องประชาชนที่ทุกข์ยากทั่วแผ่นดินจนปัจจุบันคนตกงานและฆ่าตัวตายกันมากมายรายวัน ท่ามกลางน้ำตาและเสียงร่ำไห้ของประชาชนที่กล้ำกลืนคับแค้นในใจจนสุดจะทนแต่พลเอกประยุทธ์และพวกยืนยิ้มหัวเราะร่าอยู่ในทำเนียบรัฐบาลท่ามกลางงานศพของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยจึงขอประกาศขับไล่รัฐบาลชาติชั่วและขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่ให้ชาติบ้านเมืองและคนไทยทั้งประเทศต้องมาเสียสละเพื่อพลเอกประยุทธ์ ด้านนายจตุพรกล่าวว่าการที่พลเอกประยุทธ์ระบุถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายนั้นตนมองว่าพลเอกประยุทธ์คือนายกรัฐมนตรีที่พูดจาหยาบคายที่สุดในจำนวนผู้นำทั้งหมด 29 คนที่ผ่านมาอารมณ์ของพลเอกประยุทธ์เป็นอารมณ์นะจ๊ะที่ไม่รู้จักกาลเทศะสร้างความชิงชังให้เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินถ้าอยากฟังคำสุภาพตนจะขอบอกพนะพลเอกประยุทธ์โปรดลาออกได้แล้วนะจ๊ะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าท่านเป็นนายกที่เหนื่อยที่สุดในโลกและยังพูดอีกว่าท่านทุกข์หนักกว่าประชาชนผมมองว่าท่านเป็นคนหนักแผ่นดินเพราะท่านไม่เข้าใจความรู้สึกอารมณ์ของประชาชนว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนการออกประกาศประเภทลักหลับในยามวิกาลทั้งที่สามารถประกาศได้ในวันรุ่งขึ้นก็สะท้อนความกลัวไม่รู้จักเวล่ำเวลาที่มาในวันนี้ก็เพื่อส่งเสียงให้รู้ว่าประชาชนเขาร่ำไห้ร้องระงมร้องหาสิ่งที่ควรได้รับแต่ไม่เคยได้รับจากนายกนายจตุพรกล่าวต่อว่าหลักคิดเรื่องการปิดแคมป์ก็เป็นหลักคิดกระจายเชื้อไปทั่วประเทศสภาพของพลเอกประยุทธ์ในเวลานี้อยู่ในสภาพที่เกินแกงแล้วและตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านก็ไม่มีความสำนึกอยากทำตลกแต่ไปตลกในงานศพประชาชนคนเขาไม่ขำด้วยวิธีคิดอย่างนี้เราจะปล่อยให้บริหารชาติบ้านเมืองต่อไปไม่ได้โดยในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เวลา 13 นาฬิกาพวกตนจะเดินจากลานเจษฎาบดินทร์ไปยังศาลหลักเมืองเพื่อขอพรให้คุ้มครองคนไทยให้รอดพ้นจากการปกครองของระบอบประยุทธ์เพราะคนไทยกำลังจะตายเพราะพลเอกประยุทธ์มีความบกพร่องในการบริหาร ท่านไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำในยามวิกฤตวันนี้เราต้องการผู้ปกครองที่แก้ไขความทุกข์ของราษฎรอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งเกินความสามารถของพลเอกประยุทธ์ผมจึงขอเรียกร้องว่าใครก็ได้ในแผ่นดินนี้ที่มีปัญญามากกว่าพลเอกประยุทธ์มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกเป็นฉันทามติประชาชนมีภารกิจ3ข้อหลักคือแก้ไขปัญหาโควิดอย่างมีประสิทธิภาพแก้ปัญหาเศรษฐกิจความอดอยากอย่างฉับพลันแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนซึ่งเป็นเงื่อนไขโดยไม่ติดใจว่าจะเป็นใครนายจตุพรได้กล่าวถึงกลุ่มทุนผูกขาดที่มีอำนาจเหนือการปกครองซึ่งเป็นกลุ่มทุนสนิทสนมคนใกล้ชิดนายกกำลังขยายความร่ำรวยในขณะที่ประชาชนกำลังทนทุกข์ถ้าขืนปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปประเทศชาติก็เกิดความหายนะและยืนยันในวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้เวลา 16 นาฬิกานัดรวมตัวกันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเวลา 18:30 น.จะเดินขบวนมาที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ